เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงนี้นะครับเราจะมาเข้าช่วงกันนะครับกับช่วงนี้ครับคุยแซ่บ
เป็นประจำทุกวันเลยนะครับคุณผู้ชมครับกับคุยแซ่บๆของเรานะครับจะได้รับเกียรติจากศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะครับที่จะมาสัมภาษณ์คุยกันแบบแซ่บๆและโชว์กันแบบแซ่บๆนะครับถึงเรื่องราวในชีวิตและก็รวมไปถึงนะครับผลงานเพลงแซ่บๆกันนะครับและวันนี้ครับเราได้รับเกียรตินะครับจากหนุ่มใต้คนนี้นะครับผมโอ้ยเป็นจะเรียกได้ว่าเป็นพี่ชายของผมเลยก็ว่าได้นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับคุณพี่ดวงดี ศรีวิชัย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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ โอ้วันนี้ได้เจอตั่วเป็นๆปกติเราติดตามผ่านทางหน้าจอผ่านทาง
นี
YouTube
YouTube นะครับ
ดูเพลงเขาผ่านทาง YouTube
ถูกต้องนะครับแล้วก็เพลงของพี่ดวงดีนะครับโอ้โหเขาเรียกได้ว่าติดชาร์ตกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วก็เพลงแต่ละเพลงนะครับเรียกได้ว่าดีทำออกมาแบบว่าคุณภาพล้วนๆเลย
ครับ ใช่ ใช่ ใช่แล้ว
นะครับสุดยอดไปเลยนะครับอ่ะพี่ดวงดีครับต้องถามก่อนเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเป็นคนจังหวัดไหน
ดวงดี ศรีวิชัยเป็นคนจังหวัดตรังครับ
อ๋อเป็นคนตรัง
คนตรังค้รับ
คนใต แล้วแบบนี้คือเห็นนามสกุลเป็นอะไรกับ คุณ
เอกชัยศรีวิชัย
เอกชัยหรือเปล่าฮะ
เอกชัยเนี่ยถ้าเรานับถือเหมือนกับเครือญาติคนหนึ่งนะครับเพราะว่าครอบครัวของเอกชัยกับครอบครัวของผม
ครับ
ท่านนายกเจริญนะครับเอกชัยเขานับถือเหมือนพ่อคนหนึ่งในก็เลย
ครับ
มาเหมือนกับแบบว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันก็เลยทำให้ วันนี้ดวงดี ศรีวิชัยก็มาใช้ชื่อศรีวิชัยด้วย
อ
อ๋
นะครับ
๋อก็เลยกลายเป็นดวงดีศรีวิชัยนะ
อ ครับ
ครับ
ครับผมนอกจากการเป็นนักร้องแล้วนะครับจริงๆแล้วก็ยังคงมี อาชีพ อื่นๆอีกจริงๆพี่ดวงดีทำอะไร
จริงๆเริ่มแรก นะครับเป็นทหารอากาศนะครับเข้ากรุงเทพใหม่ๆก็เป็นทหารอากาศ
ทหารอากาศขาดรักไหมครับ
ก็ น่าจะขาดนะ
ขาดบ้าง
<laughs> ขาดบ้างเป็นช่วงครับเป็นช่วง
<laughs> ขาดบ้างเป็นช่วงๆ
แล้วก็หลังจากนั้นแล้ว
<laughs>
เออ
ก็โอนมาอยู่การท่าอากาศยานในประเทศไทย
อืม
ปัจจุบันนี้ก็เป็นบริษัทท่าอากา
ครับ
ศยานไทยจำกัดมหาชนนะครับ
อืม
อดีตก็เป็นอย่างนี้นะครับนี่คืออดีตของดวงดี
อืม
ศรีวิชัย
อ๋อแล้วตอนนี้ก็ยังคงทำงานกันอยู่
ครับ ก็ตอนนี้ก็ถือว่ามาเป็นศิลปินแล้วเนี่ยก็
อืม
งานก็ถือว่าเราเบาไปแล้ว
เบาแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็กลับมาเป็นศิลปินแล้ว
เป็นศิลปินเต็ม
ครับ
อืม
ตัวแล้วนะครับผมก่อนหน้านี้
ครับ
ก่อนที่จะมาเป็นศิลปินเนี่ยเดินสายในการประกวดร้องเพลงหรือว่ามีผลงานอะไรมาบ้างหรือเปล่าก่อนหน้านี้
คือเข้ากรุงเทพใหม่ๆนะก็หลังจากที่ประกวดตามสถานีวิทยุต่างจังหวัด
ครับ
เข้ามากรุงเทพก็เป้าหมายคือทหารอากาศนะครับ
ครับ
ช่วงอยู่สอบระหว่างทหารอากาศนะก็ไป สมัครประกวดดาวรุ่งเสียงทองช่องเจ็ดสี
อืม
ก็ประกวดใช้เวลาประกวดเป็นปีกว่าเกือบ2
อืม
ปีนะฮะเขาก็จะคัดไปเรื่อยๆจนล่าสุดนะเขาได้รับรางวัล
ครับ
ชนะเลิศฝ่ายชายลูกทุ่งดาวรุ่งเสียงทองช่องเจ็ดสีนะครับ
อืม
รับรางวัลเป็นรูปแผ่นเสียงมีถ้วยทองคำอยู่ตรงกลางจากวงชายกลาง นี่คือประวัติมาเป็น
อ๋อ คือความภาคภูมิใจ
ความภาคภูมิใจที่เป็นศิลปิน
ในการที่แบบเป็นศิลปินการประกวดร้องเพลง
ครับ ประกวดร้องเพลงมาก่อนนะครับ
เอ อ
นานหรือยังครับการประกวดวันนี้
นานแล้วฮะเรื่องประกวดมานานแล้วก็
สักกี่ปีแล้วครับการประกวดนี้
สักเกือบ20 ปีได้แล้วครับ
20 ปีแล้วโอ้โหนานมากๆก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ภาคภูมิใจมากๆเลยนะครับ
20 ปีแล้วครับ ภาคภูมิใจครับเพราะว่าการเข้ามาเป็นศิลปินเรามีประกวดมีดีกรีก็ทำให้เราแบบ สบายใจว่าเราก็
อ้าวแล้วมาเป็นศิลปินเนี่ยออกเพลงออกอะไรได้ยังไงครับ
คือเริ่มแรกนะพอชนะดาวรุ่งเสียงทองช่อง
ครับ
ครับ
เจ็ดสีนะครับก็มีค่ายเพลงไม่ขอออกชื่อนะครับ
ครับ
ได้ครับ
ก็มาทำเพลงให้นะครับโดยมีเพลงจากพ่อชลธีธารทองเป็นผู้ประพันธ์เจ้าบ่าวร้องไห้
อืม โอ้อืม
นะครับแล้วก็มีทหารผ่านศึกของอาจารย์ลพบุรีรัตน์ซึ่งทั้งสองท่านนี้ก็เป็นศิลปินแห่งชาติปัจจุบันนะครับ
อืม
หลังจากที่ ได้บันทึกเพลงแล้วก็ไม่ประสบผลสำเร็จเนื่องจากว่ามีอุบัติเหตุบางอย่างเกี่ยวกับการทำเพลง
อืม ครับ
แล้วก็ติดสัญญาประมาณเกือบ5 ปีนะครับ
อืม
ก็เลิกจากการเป็นศิลปินก็ทำงานมาตลอดนะครับ
อ๋อ อ๋อคือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็คือเป็นศิลปินมาก่อนที่
ครับ
เป็นศิลปินมาก่อน
จะเข้ามากับการทำงาน
ครับ
ใช่
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คือไม่ได้ทำเพลงเลย
ใช่ครับใช่ ไม่ได้ทำเพลงแต่ว่าหยุดเลย
หยุด หายจากการทำเพลงไปประมาณกี่ปีครับ
หลายปีเลยฮะหลังจากนั้นก็หลายปีแล้วก็แต่ก็ยังร้องคาเฟ่อยู่สมัยนั้นนะครับ
อ๋อ
ก็มา มีรายได้พิเศษทางคาเฟ่
ก็คือทำงานประจำด้วยแล้วก็มีเรื่องของการร้องเพลงคาเฟ่ด้วยในตอนกลางคืน
นะครับ ประจำด้วยก็ นอก เวลาทำงานหลังก็คือเราก็จะมาร้องเพลงคาเฟ่นะครับ
อื ม
ก็ถือว่ายังฝึกยังไม่ทิ้ง แต่ก็ การที่บันทึกเสียงอะไรก็ยุติไปแล้วไม่มีแล้วนะครับ
อืม
แล้วมาถึงจุดไหนที่ทำให้พี่ดวงดีกลับเข้ามาเป็นศิลปินอีกครั้งเนี่ยอะไรมันเป็นจุดประกายออกมาปึ้งขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อะไรคือมันแรงบันดาลใจที่แบบ เราอยากจะทำเพลงอีกรอบหนึ่ง
เออ
พูดแล้วรู้สึกว่าขนลุกเกิดขึ้นนะฮะยังไงก็ต้องขอบคุณเอกชัยศรีวิชัย
เออ โอ้ครับ
นะครับเพราะว่าตอนที่เขาเดินสายอยู่ภาคใต้นะครับผมเองก็ส่งอยู่ที่สนามบินประจำไม่ว่าจะไปต่างประเทศไม่ว่าจะไปเดินทางภายในประเทศ
ครับ
อืม
เพราะวันนั้น นึกคุยกันเพลงในสักอย่างเอกชัยคุยถึงเพลงบอกนวุฒิจะมาเป็นศิลปินอีกครั้งไหมเอกได้ไหมเอก
อืม
ได้นวุฒิก็บอกเดี๋ยวนวุฒิไป test เสียงที่บ้านผมสิตรงคลอง5ลำลูกกา
อืม
อืม
ก็ไป test เสียงระหว่าง test เสียงแล้วเนี่ยก็ช่วงนั้นก็ที่ผมดูแลผู้ใหญ่ที่สุวรรณภูมินะครับ
ครับ
ครับ
ก็เจอกำนันหยุน ผมบอกว่าท่านกำนันหยุนผมยังเป็นศิลปินนะ
อืม
ท่านบอกว่าเอ้าท่านรองจะมาเป็นศิลปินเหรอบอกครับ
อืมอืมอืม
นั่นผมมีเพื่อนนะชลธีธานทองเนี่ยเพื่อนผมอยู่เมืองกาญ
อืม
อืม
พอคำว่าชลธีธานทองเนี่ย ผมก็มันฝังใจอยู่แล้วตั้งแต่เพลงแรก
รู้จักอยู่แล้ว
อืม
ตั้งแต่พ่ออยู่ บ้านที่บางพลัด
ครับ
มีเทเลตเอาไปนั่งแต่งเพลงสมัยนู้นนะครับ
อืมครับ
ก็ขอเบอร์ก็โทรไปหาพ่อชลธีธานทองเริ่มจุดที่จะมาเป็นศิลปินละนะครับ
อืม
อืม
ทีนี้ตอนนั้นเอกชัยก็รับทราบแล้วว่าจะมาเป็นศิลปินนะครับก็โทรหาพ่อชลธีพ่อบอกว่า พ่อครับผมจะมาเป็นศิลปินนะ
อืม
พ่อคงจะจำผมไม่ได้แล้วเพราะมันนานแล้วเวลานานแล้ว
อืม
ก็ขอเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวภาคใต้
ครับ
ซึ่งตอนนั้นสถานการณ์ภาคใต้นี่ก็ไม่ค่อยสู้ดีนัก
ครับ
นะครับ ก็ขอเป็นตัวแทนเขาแล้วกัน
อืม
พ่อบอกเดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่งนะเดี๋ยวจะไปฝากเพลงไว้ที่ห้องบันทึกเสียงของหมูกิติศักดิ์สายน้ำทิพย์นะครับ
อา
อืม
ก็ปรากฏว่าอาทิตย์หนึ่งผมไปบอกเพลงไปฝากไว้แล้วนะ
อืม
ครับ
ไปถึงก็เพลงแรกที่คุณพ่อเขียนก็คือทุกข์ของคนใต้
โอ้โฮเพลงนี้นะครับคือจริงๆแล้วกลับมากับการเป็นศิลปินอีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งรอบเนี่ยถือว่าเพลงแต่ละเพลงเนี่ยคือติดหู
นะครับ ครับก็โดยมากจะได้เพลงของพ่อชลธีมาร้องหลายเพลง
นะครับ เออ
นะครับแล้วก็ของอาจารย์ธงชัยเล็กคำพล
อืม ครับ
คือเพลงทุกข์ของพ่อทุกข์ของคนใต้ทุกข์ของคนใต้นี้เป็นเพลงที่ถือว่าสร้างชื่อให้กับพี่ดวงดีเลยนะ
แล้วก็มีหลายๆเพลง ทุกคน สร้างชื่อเลยครับ สร้างชื่อเลยครับเพลงนี้เป็นจุด
เออ
เริ่มต้นในการเป็นศิลปินนะ
อืมแล้วเห็นว่าเพลงนี้ได้รับรางวัลด้วย
ได้รางวัลลูกทุ่งหน้าใหม่ชายยอดนิยมของ FM 95 มหานคร
โอ้โฮ
ครั้งที่ 9 ครับ
กับเพลงนี้เลยใช่ไหมครับเออวันนี้เอาเพลงนี้มาโชว์ไหม
กับเพลงนี้แหละครับครับ เพลงนี้วันนี้ไม่ได้โชว์
ไม่ได้โชว์เพราะฉะนั้นแล้วร้องสดๆเลย
ได้เลยครับ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งครับ
ไม่รู้จะตายกันอีกกี่ศพ พื้นดินจะกลบอีกสักกี่คน พี่น้องชาวใต้ทุกใจเต็มทนชีวิตมืดมนสิ้นดี ไม่รู้ว่าใครทำร้ายประเทศ ทุรังทุเรศมาหลายขวบปี ศพแล้วศพเล่าเศร้าใจเต็มที่ไร้ความปราณีเพื่อนร่วมแผ่นดิน
อื้อ
นี่นะครับ
โหเนื้อเพลงดีมากเลยนะครับเพลงนี้
ใช่
แล้วก็ทุก อันที่สุดก็คือเป็นทุกข์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อา
ไม่รู้เมื่อใดไฟใต้จะดับไม่รู้จะกลับเหมือนเดิมเมื่อใด
อืม
ทุกข์ของแผ่นดินทุกข์ของพี่น้องคนใต้คือความทุกข์ใจของพระเจ้าอยู่หัวนะครับจบลงด้วยตรงนี้เพลงนี้
อืม สุดยอด
ครับ
ครับ
ไปเลยนะครับ
แล้วนอกเหนือจากเพลงนี้แล้วเนี่ยนี่มีเพลงอื่นที่ได้รับรางวัลด้วยใช่ไหมฮะ
เพลงที่ได้รับรางวัล ก็เพลงของพ่อชลธีธารทองอีกเช่นเดียวกันนะ
ครับ
ครับ
เพลงได้รับรางวัล ดาวเมฆลาลูกทุ่งตอบแทนคุณแผ่นดินดีเด่นแห่งปี
อืม อา
57 ชื่อเพลงว่าคู่บุญคู่บ้านเป็นเพลงเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับเพลงนี้
อืม
ถ้าหากว่าพี่น้องทุกท่านที่ ฟังอยู่ตอนนี้ที่ชมอยู่ตอนนี้ก็เข้าไปใน
ครับ
YouTube พิมพ์คู่บุญคู่บ้านก็ได้ฟังครับ
อืม ก็ได้ฟังเลย
อืม
ครับ
นะครับพิมพ์คำว่าคู่บุญคู่บ้านใช่ไหม
ครับ แล้วแบบนี้การทำงานระหว่างการเป็นศิลปินนะฮะกับการที่ยังคง ทำงานประจำอยู่เงี้ยแบ่งเวลากันยังไงครับพี่ดวงดีครับ
คือจริงๆแล้วตอนที่ผมเริ่มเข้ามาเป็นศิลปินใหม่ๆนะครับก็ยังทำงานอย่างเต็มที่
ครับ อืม
อืม
แต่ตอนนี้บอกตรงว่า เหมือนพักจากการทำงานก็มาเป็นศิลปินเต็มตัว
อืม ครับ
เราถือว่าเราทำงานก็ประสบผลสำเร็จพอสมควรแล้วนะครับตำแหน่งล่าสุดก็เคยเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายการท่า
อา โอ
โอ้โฮ
นะครับก็ถือว่าต้อนนี้เราขอเป็น ไปที่ไหนก็จะพูดถึงการท่าอากาศยานในประเทศไทย
ครับ
ครับ
ถือว่าเป็นบ้านเราหลังหนึ่งที่ทำให้เรามีวันนี้มีทุกๆอย่างเกิดขึ้นนะครับ
ครับ อืม
ก็เลยตอนนี้ก็มาหนักในเรื่องการเป็นศิลปินเพื่อสังคมซะส่วนมากนะครับ
อืมพี่ดวงดีภูมิใจกับการเป็นนักร้องยังไงบ้างครับ
ครับ คือรู้สึกว่าเราตามฝันมาตั้งแต่เราเคยเป็นศิลปินครั้งแรกแล้วก็ เลิกจากวงการไปเนี่ยแต่ตัวเองก็ฝันไว้ตลอดนะครับว่าสักวันหนึ่งจะต้องเป็นศิลปินให้ได้
อืม
แต่การฝันนั้นไม่ได้บอกใครนะครับ
ฝันกับตัวเอง
ว่า ฝันกับตัวเองคิดไว้สักวันหนึ่งถ้ามีโอกาสเนี่ยจะมาเป็นศิลปินอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืม
ก็เนี่ยฮะก็ถึงมาเป็นศิลปินเพราะว่าความตั้งใจมีมาก่อนแล้วไม่ใช่
อืม
คือเราฝันไว้อะว่าสักวันจะต้องมาเป็นศิลปินให้ได้
อืม อืม
อย่างน้อยๆเนี่ยเราจะไม่เป็นศิลปินเน้นเรื่องธุรกิจ
ครับ
ครับ
เราขอเป็นศิลปินเพื่อสังคมศิลปินเพื่อเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ที่นำเพลงมาร้องแต่ละเพลงก็ถือว่าเราภูมิใจตรงนี้เท่านั้นเอง
คำว่าศิลปินเพื่อสังคมเนี่ย
ศิลปิน อืม
คืออย่างนี้ฮะคำว่าเพื่อสังคมเนี่ยถ้า
มันคือยังไงครับ
น้องเบียร์ก็เคยเห็นนะครับเคยเห็นว่างานบุญที่ไหน
อืม อืม
งานสังคมที่ไหน
ไปหมด
ไปหมดครับแล้วก็ไม่ได้คิดถึงว่าเงินจะได้หรือไม่ได้นั้น
ครับ
ไม่ใช่แต่มันอยู่ที่หัวใจเพราะว่าเราถือว่าเงินนั้นมันไม่ใช่ประเด็นหลักในการเป็นศิลปินแล้วนะครับก็ถือว่าเรามาตรงนี้ได้ขนาดนี้พี่น้องแฟนเพลงสงสาร
เออ ครับ อืม
นักร้องที่อายุน้อยแล้วก็ขาวตี๋อย่างเนี้ยก็แค่นี้ก็ถือว่าเราภูมิใจแล้ว
<laughs> นี่ ว่าไปนะครับคุณผู้ชมครับไปติดตามรับชมคอนเสิร์ตของพี่ดวงดีนะครับหรือว่างานบุญงานบวชงานแต่งงานโกนงานนู่นงานนี่งานนั่น
เออ ครับ
นะครับนี่เขามีแฟนคลับนะครับเอาป้ายฟงป้ายไฟนะเต็มไปหมดเลยนะครับหน้าเวทีพวงมาลัยนะครับล้นคอเลยนะครับ
เออเคยเห็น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  เออ ใช่
ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับแล้วจะบอกว่า
นี่
ที่มาเชียร์นะ ก็คือ
รุ่นไหน
คุณแม่
คุณแม่ <laughs>
คุณแม่แม่คุณป้าป้าคนลุงลุงทั้งนั้นเลยเย้ยวเย้ยวกันหน้าไปดวงดีดวงดี
ตลาดของพี่ดวงดีต้อง40 อัพ
โอ้ เขามี target ที่ชัดเจนมี target ชัดเจนมากๆ
ชัดเจนมาก แต่ถ้าหลงเหลือมาเป็นเด็กบ้างไม่ได้ก็ช่วยไม่ได้นะ
ช่วยไม่ได้ใช่ไหม ทีนี้เรามาพูดคุยนะครับเรื่องราวของเพลงณปัจจุบันนี้เลยนะครับซิงเกิลล่าสุดเลยโอ้โหเพลงนี้ก็มาแรงเช่นเดียวกันเลยมีเพลงอะไรบ้างครับตอนนี้ที่ออก
เออ
คือ
มา
มีชู้ทางไลน์นะครับ
โอ้โหชูทางไลน์
แล้วก็อย่าหลอกพ่อจริงๆแล้วชู้ทางไลน์เนี่ยมันมีประวัติการเพลงนี้พี่ดวงดีไปบันทึกเพลงทหารใหม่ไปกองเวอร์ชั่นของพี่ดวงดี
ครับ
ศรีวิชัย
อืม
ช้าก่อนนะครับแล้วก็ไปไวซึ่งพี่แอลก็เป็นศิลปินที่เราเคารพนับถืออยู่แล้วเป็นศิลปินที่ทำให้ชื่อเสียงโด่งดังด้วยเพลงนี้
อืม ครับ
ก็เลยอาจารย์ประจวบเจ้าของคนที่ ประพันธ์เพลงบอกว่าถ้าน้องดวงดีจะทำเวอร์ชั่นใหม่ก็ได้นะก็เลยเกริ่นขึ้นมาก่อนแล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็เข้าไว
อืม
ทีนี้ช่วงที่ทำเพลงนี้มันมีลายเข้ามาเยอะ
อืม
อาจารย์โป้บอกว่าเอ๊ะพี่ดวงดีผมว่ามันมีเพลงชู้ทางใจพี่จะแต่งให้เขาแต่งชู้ทางลายให้พี่มั่งก็ได้นะ
อืม
อ่า
ก็เอาคอนเซปต์ตัวนี้แหละครับโทรหาน้องพจน์สุวรรณพันธ์น้องพจน์
อ่า
อืม
เขาก็บอกว่าเอ๊ะพี่ได้ คอนเซปต์มาจากไหนเนี่ยผมว่าอย่างเนี้ยเล่าให้เขาฟังบอกเออพี่ผมมีเพลงเก่าสมัยที่ผมเป็นช้างเผือกนะแ
อา
อืม
ต่ว่าผมต้องมาปรับปรุงใหม่นิดนึง
ปรุงใหม่
ครับ
เพราะว่ามันยุคสมัยนี้กับสมัยก่อนมันไม่เหมือนกันก็ได้เพลงนี้มาร้องโดยน้องพจน์สุวรรณพันธ์
อืม
อ๋
อ่า
นะครับ
อ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีเพลงฝากเพลงอย่าหลอกพ่อ
อย่าหลอกพ่อ
เช่นเดียวกันเพลงนี้ก็มาโดยบังเอิญเหมือนกันก็นั่งทานข้าวอยู่กับน้อง ซอเกษตรวิสัย
อืม
ครับ
เขาบอกว่า คุณอาเขาเรียกผมคุณอานะ
อ่า
คุณอากล้าร้องเพลงเพลงหนึ่งไหมผมแต่งไว้เนี่ยไม่กล้าให้ใครร้องเลย
อืม
ผมก็ยังไม่ได้ฟังเนื้อเพลงนะ
ครับ
บอกกล้าตอบก่อนเลยว่ากล้า
อืม
อืม
ก็ได้เนื้อเพลงปรากฏว่าออกมาเป็นเพลงอย่าหลอกพ่อ
เออ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วเพลงนี้เนี่ยถ้าคนฟังทั่วไปอย่าหลอกพ่อเนี่ยก็มองอีกเอ๊ะลูกหลอกพ่อหรือไม่แต่ถ้าคนฟังในเพลงก็อีกอย่างหนึ่ง
อ่า
ก็เลยคอนเซ็ปต์เปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่ง
มันเป็นยังไงเพลงนี้อย่าหลอก
มันเป็นยังไง
คือจริงๆแล้วก็คือ
พ่อ พ่อไหนพ่อทุนหัว
อุ๊ย
จริงๆแล้วก็เพลงนี้ถ้าพูดจริงก็อย่าหลอกป๋านั่นแหละ
อ๋ออย่าหลอกผา
แต่ถ้าเราบอกว่าอย่าหลอกป๋าเนี่ยน้องซอเขาตั้งใจชื่อเพลงเก่งนะ
อ๋อ
อ่า
อืม
ถ้าหลอกป๋าจบ
จบ
แต่ถ้าอย่าหลอกพ่อเนี่ยเอ๊ะ
ให้คนคิด
คนคิดว่าลูกหลอกพ่อยังไง
อา
อ่า
หรือมียังไงถึงมาหลอกพ่อได้ประมาณนี้แต่พอฟังเนื้อเพลงดีเจหลายคนบอกว่าอ้าวมันคนละเรื่องเลยไม่ใช่หลอกพ่อนี่
ๆๆๆ อืมแล้ว
<laughs> ครับ
MV ของ2เพลงนี้ออกมายัง
เรียบร้อยแล้วครับ MV นะครับ
เรื่องราวเป็นยังไงบ้างครับ
ต้องคือเขาบรรยายด้วยจริงๆแล้วเพลงชู้ทางไลน์นี่นะครับ ก็ทำด้วยตัวเอง
อืม
ครับ
นะครับ อย่าหลอกพ่อนี่ก็มีสตาร์ซันชัยเข้ามาเกี่ยวข้องมาทำเพลงนี้ด้วยแ
อืม
อืม
ต่จริงๆแล้วเพลงทุกเพลงเนี่ยเป็นลิขสิทธิ์ที่เราทำมาด้วยตัวเองนะครับ
ครับ
อืม
อย่าหลอกพ่อนี่ก็ MV เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกเผยแพร่
ครับ
ทาง YouTube แล้วนะครับ
อืม
ครับ
ก็ติดตามชมได้พ่อดมเป็นพระเอก
อ่า
MV แล้วเข้าคอนเซปต์กันพอดีเลย
พ่อดมเป็น
อื
เป็น
พระเอก MV ด้วยอย่า
ม
ด้วยอย่าหลอกพ่อ
หลอกพ่อใช่ไหมครับโอ้ยเข้ากับแกมากเลยนะครับ
แหมผม ผมเองนะเป็นศิลปินเนี่ยพอมาดูทุกครั้งก็อดหัวเราะไม่ได้อดขำไม่ได้
เออ
พ่อแสดงได้ดีมากเลย
แสดงดีนะครับ
ก็บังเอิญอีกเช่นเดียวกันนะเพลงพ่อดมเนี่ยพอดีเจอกับจิ้มชวนชื่นเรารักเพราะเขาแรกเอกชัย
ครับ
ครับ
ก็เป็นเพื่อนเอกชัยเราก็เรียกเขาหลานนะเขาบอกเอานั้น
ครับ
คุณอาฮันไอพ่อไปแสดงเลยเขาบอกก็เลยได้เป็นด้วยบังเอิญทุกๆอย่างของเพลงมันเลยลงตัวพอดีเลย
ก็เลยได้พ่อดมเลย สุดยอดเลยนะครับกระแสตอบรับของทั้งสองเพลงนี้เป็นไงกันบ้างครับ
ถือว่าชูทางไลน์คนดูหลายแสนวิวโดยที่ว่าเราไม่ได้โปรโมทอะไรมากมายเลยแล้วก็ลง YouTube ไปคนดูทั้งเกือบ 400,000 มั้งครับ
ครับ
แล้วก็อย่าหลอกพ่อเนี่ยเขาเริ่มดีขึ้นมาเพราะว่าไปคอนเสิร์ตที่ไหนก็คน อ๋อคนนี้เหรอร้องอย่าหลอกพ่ออ๋อคนนี้เหรอร้องชูทางไลน์ ยังไงก็ต้องขอบคุณน้องเบียร์ด้วย
ครับ
ที่ช่วยนำเพลงของพี่ดวงดีไปนำเสนอ
นะครับจริงๆคนขอกันมานะครับตามคลื่นวิทยุต่างๆ
นะครับ ครับ
คนก็ขอกันมาเยอะมากๆโดยเฉพาะเพลงนี้นะครับก็อย่างที่บอกกันนะครับบางคนบอกว่าหลอกพ่อ
ครับ ครับ
อืม
นึกว่าหลอกพ่อตัวเองนะครับ <laughs> สุดท้ายกลายเป็นว่าหลอก
จริงๆแล้ว
เออ
ป้าป๋า
หลอกป๋าคล้ายๆแบบว่าคือคู่ต่อเงินในเพลงว่าคู่ต่อสู้รุ่นหลานน่ะทีนี้พ่อดมก็อายุมากแล้วก็ไปต่อสู้กับเด็กรุ่นหลานทีนี้ไม่รู้เด็กจะหลอกหรือเปล่าอะไรบอกเนี่ยพ่อดมก็เข้าไปดูใน YouTube แล้ว
จะเข้าใจ
จะเข้าใจบรรยายด้วยได้ชัดเจนเลย
แล้วก็จะเข้าใจ
แล้ววางแผนเพลงต่อไปหรือยังฮะ
เพลงต่อไปเนี่ยก็ ที่เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็คือเพลงสมมุติเทพของชาวไทยซึ่งเพลงนี้จะนำเสนอ
เพลงใหญ่อีกแล้ว
วันที่5 ธันวา
อ๋อก็ตรงกับวันพ่อวัน
เพื่อ เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัววันพ่อแห่งชาตินะครับ
คือถ้าพูดถึงเพลงของพี่ดวงดีแล้วนะครับทุกเทศกาล
มีครับ
มีหมดทุกเทศกาลเลยนะ
มีครับมีครับ
วันแม่วันพ่อ
ใช่
ครับ
ใช่
นะครับหรือแม้วันนู่นวันนี้วันนั่นหรือว่า
มีครับ เพราะว่าเราศิลปินเพื่อสังคมศิลปินเพื่อแผ่นดินก็พยายามจะทำเพลงที่มีคุณภาพบ้างแล้วก็เพลงตลาดบ้างก็มาผสมผสานว่าดวงดีศรีวิชัยร้องเพลงตลาดไม่เป็นเหรอ
ครับ เพลงตำรวจก็มีเพลงทหารก็มีคือมันได้กับทุกกลุ่มอาชีพเลยเพลงของพี่ดวงดีนะครับ
และ ครับ ก็ คนที่ทำงานแล้วต้อง40ไง <laughs> ตลาดคอนเซ็ปต์
<laughs> หลายคอนเซปต์เลยนะครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดอัลบั้มนี้รวมกันนี่คุ้มมาก
ครับ ทำมา4 ชุดแล้วนะ
อืม
ๆ 4 ชุด
รวมเนี่ยทำมา 4ชุดแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีจัดจำหน่ายอะไรไม่มีครับ
อืม
ครับแล้วตอนนี้มีเดินสายร้องเพลงกันที่ไหนบ้างช่วงนี้ครับ
อืม
เดี๋ยววันนี้ลอยกระทงที่ ดวงดีศรีวิชัยโชว์ที่คลอง15ถนนรังสิตนครนายก
วันนี้หลังจากจบรายการ
เดี๋ยววันนี้ จบรายการแล้วก็ต้องรีบไป
จบรายการต้องบึ่งรถไปเลย
กี่โมงนะฮะ
จะขึ้นเวทีประมาณ5 ทุ่มครับ
แล้วจุดเด่นของดวงดีศรีวิชัยโชว์ต้องพูดแบบพูดเต็มๆอย่างนี้ไงดวงดีศรีวิชัยโชว์จุดเด่นของโชว์เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็คือแบบว่าเราก็มีแดนเซอร์มาโชว์นะครับแล้วก็โดยเฉพาะเน้นเพลงที่มีคุณภาพหน่อยนะครับ
อืม ครับ
แต่ยังไงก็ไม่ใช่ถึงอลังการแบบเอกชัยศรีวิชัยโชว์นะครับ
ครับ
แต่อย่างน้อยๆก็ดวงดีศรีวิชัยโชว์เราก็มีโชว์อาจจะมีตลกมา
อืม อ๋อ
ประกบด้านบนเวทีใช่ไหมครับจะทำแบบลูกทุ่งแท้ๆสมัยก่อน
ครับ
อ๋อ
มีนักร้องปล่อยเสร็จแล้วมีตลกขึ้นตลกเรียกเราขึ้นไปเรียกหัวหน้าขึ้นไปแล้วก็เล่นกับตลก จนเลิกจนจบเพลงสุดท้ายที่ผมร้องเลย
เมื่อกี้บอกว่ารับงานโชว์ต่างๆนะครับก็เป็นงานเพื่อสังคมแล้วแหละนะครับหลายๆเวทีแล้วจริงๆแล้วรับงานจ้างไหม
ครับ อืม
ก็จริงๆ
จ้างต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
ก็รับมาแต่ว่าคือแล้วแต่ว่าสมมติว่าเขาบอกว่างานนี้ มีเงินน้อยนะอย่างนี้มีก็ไม่มีปัญหาตัว
อา
ไม่มีปัญหา
นั้นเพราะว่าเราไม่ได้เน้นเรื่องธุรกิจมากมายนะครับก็
อืม
อืม
แต่อย่างน้อยๆเนี่ยไม่ว่าดวงดีศรีวิชัยร่ำรวยไปจากไหนไม่ใช่ก็ ถือว่าแล้วแต่ท่านเจ้าภาพ
อืม
งานนี้ช่วยนะงานนี้มีค่ารถให้บ้างนะอะไรก็แล้วแต่ ไม่ประเด็นตรงนั้นไม่สำคัญ
สุดยอด
อืม
นะครับ
ไปเลยนะครับนี่คือดวงดีศรีวิชัยนะครับช่วงหน้าครับพี่ดวงดีจะโชว์เพลงอะไรบ้าง2เพลง
ใช่แล้ว ศิลปินเพื่อสังคม
ก็จะโชว์เพลงชู้ทางไลน์และก็อย่าหลอกพ่อยังไงก็เพลงสมมุติเทพของชาวไทยนะครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เพลงต่อไปก็ของพ่อชลธีธารทองเช่นเดียวกันชื่อเพลงว่าเมียบังเกิดเกล้า
เมียบังเกิดเกล้า
โอ้
ครับ
โอ้โหเดี๋ยวได้ฟัง
ชื่อเพลงแต่ละเพลง
กันอย่างแน่นอนเลยแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไงเราได้โชว์กันกลับมาโชว์กันอีกแน่นอนเลยนะครับ
ครับ ด้วยความเต็มใจขอบคุณทางสถานีด้วยนะครับที่ให้โอกาสผมดวงดีศรีวิชัยศิลปินอายุน้อยขาวตี๋ได้มานั่งตรงนี้
<laughs>
ถือว่าแล้วข้างๆนี่อายุมากทั้งนั้นเลยเนี่ย
โอ
ถูกครับ
้
แก่แล้วเอ้ยหลานเอ้ยหลานเอ้ยนะครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาพร้อมกับการโชว์แซ่บๆนะครับกับดวงดีศรีวิชัย2บทเพลงคุณภาพแล้วก็ตอนนี้กำลังแซ่บๆฮิตกันเลยนะครับผมแต่ช่วงนี้ครับทิ้งท้ายกันด้วย2ผลงานเพลงครับพี่นนท์ครับ
ครับ ใช่ ครับผมสองเพลงนี้นะครับส่งข่าวเสาเลยนะครับจากสอสินชัยแล้วก็อีกหนึ่งเพลงนะครับก็คือเซอร์ไพรส์จากคุณฝนแล้วก็คุณหลิวแล้วก็คุณดวงตาด้วยนะฮะ
ช่วงหน้าโชว์แซ่บๆครับ